สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งลูกสาว มีสระว่ายน้ำ คุณย่าเฮ็ดสระว่ายน้ำให้แล้ว ลูกสาวสิโตนน้ำบัดนี้ นี่บัดนี้ ลูกสาวสิโตนน้ำ ลูกสาวสิเล่นน้ำแล้วพี่น้อง เอ้า บัดนี้
ได้ลอยจักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จั่งมาถม
<laughs>
อันนี้นะผู้เล่นก้อนหมู่นี่
จ่งไว้ถ้าลอย โอ้ยเนาะ
เฮ็ดว่าลอยเลย จักอาทิตย์หนึ่งจั่งมาถม เติมน้ำเข้าไปอีก
จักแนวใดสร้างก็ได้
ปิดไปเลยซอยนี้
แม่น ซอยนี้มาตันลูก ตันฝั่งนั้น ตันฝั่งนี้เลยเฮา นวลอย่างเดียว โอ้
หิวข้าวแล้ว
จ้า โอเคแล้ว แล้ว อุ่นแล้ว เดี๋ยวตำป่นแล้ว เอา มื้อวานกินบ่าย 2 มื้อนี้คือสิแอ่วกินไวแท้ หิวข้าวแล้วจ้า ว่าซั่น
บ่ได้กินข้าวแลง คือบ่ได้กินข้าวแลงนอนเลย
โอ้ย แม่มาอยู่ว่าไม่หิว แม่ก็เลยกลับ
ข้อยได้เป็นแนวใหม่นี่
มีอยู่กับข้าว แต่แกไม่กิน แกไม่หิว แกนอนเลย
เปลี่ยนหลังคาหัว สระผมสระเผ้า
อยากไป อยากไป
10 วันแล้วอ่ะ 10 วันแล้ว ไม่ได้สระผม
แสดงว่าแอ่วกินข้าวสิมีแนวไป สิฟ้าวกินข้าวฟ้าวไปตัวนี้
นั่น มีแนวต้องการ
น่า ว่า
ไปหาแนวต้องการอีกที
เออ
หาปลามาเลี้ยงเนาะ
ปลามาเลี้ยง
ปลาหางนกยูงเด้อ ตัวงามๆ
ปลามาเลี้ยง เอาแหนมา โอ้ย
ไปเลย
มีแต่หม่อง มีหม่องเดียว
หนูก็ว่าคุณย่าก็กั้นให้หนูเลยนี่ อันเท่านี้ไปแล้วก็อ้อมไว้บ่ให้ผู้ใดมา
กั้นฝั่งนั่นเนาะ กั้นฝั่งนี้เนาะ แม่นแม่นลูกแม่น
เป็นชาติศัตรูให้หนูลอยน้ำจักอาทิตย์หนึ่งจั่งมาถม
แม่น เออ บัดเซาเบียร์แล้ว จั่งน้ำมันขุ่นแล้ว จั่งมาเฮ็ด สิเฮ็ดหยังก็เด้อ ให้ข้อยเล่นน้ำก่อน บ่งั้นก็บอกเขาปล่อยขึ้นมาอีก กั้นแล้วปล่อยขึ้นมา บันไดให้มันสูงอยู่ เอาหลายกว่านี้จักหน่อยน้ำ
เข้าใจคือกัน โพดแล้ว โพดแล้วก็ยังว่า
นอนฟังเสียงฝน เพิ่นว่าตื่นมา เพิ่นว่าคุณย่าว่า ได้ยินอยู่แว่วๆ เพิ่นว่า น้ำท่วมหน้าเฮือนแล้ว น้ำท่วมบ้านแล้ว
โอ้ ตกแฮงเด้ มันเทบึ้มบึ้มลงมา แต่มันบ่โดน คันโดน โอ้ย อยู่บ่ได้ มันบ่โดน มันตกอยู่แต่บ่โดน
พิจารณาซอยข่อยเด้อ
พิจารณาซ่อมนี่เด้ อีหลาน้อยสิเล่นก่อนหมู่ เฮ็ดสระว่ายน้ำให้หลาน้อยเลย โอ้ แม่นแม่นแม่น
หน้าบ้านข่อยนี่
คุณย่า คุณย่าเฮ็ดสระว่ายน้ำให้หนูตัวลูก
อันนี้ถมคันไดไปเลยได้คันหนึ่ง แต่ว่า
เออ คันหนึ่งแล้ว
คันหนึ่ง
โอ้ย
ยังเหลือสอง
นี่มันสามคัน เหลือสองคันเนาะ
ปวดหัวนำสร้าง จักแนวใด
เห็นว่าหลานเจ้ามักน้ำ เขาก็เลยเฮ็ดน้ำให้ ถามหาแต่น้ำ
เออ ขึ้นมา ขึ้นมา มันสิกัดตีน น้ำสิกัดตีน
ล้างออกเด้อลูก ล้างน้ำเปล่าออกบัดนี้ ปูนแน่นั่น
ไปหาข้าวมากินกัน
บัดนี้จ้า จ้า เดี๋ยวไปป่นปลาทูก่อนค่ะ ป่นปลาทู คุณแม่อยากเข้าแล้ว ป่นปลาทูก่อนบัดนี้ มื้อนี้สิไปธุระ คุณแม่สิไปธุระค่ะ คุณแม่สิไปธุระ ไปทารุ คุณแม่ก็เลยอยากกินข้าวไวว่าซั่น ป่นปลาทูกันเด้อค่ะเด้อ ซั่นนะ เพิ่นน่ะต้มแล้ว ปลาทูต้มแล้ว นี่ ต้มแล้วค่ะ ต้มป่นปลาทู วันนี้ค่ะ ป่นปลาทู ป่นปลาทูก่อนค่ะ พี่น้อง ป่นปลาทูไว้ให้คุณย่ากิน คุณย่าสิฟ้าวไป กินแล้วก็สิไปว่าซั่น โอ้เพิ่นสิไปอันหลังคาหัวเพิ่นมีแนวไปมื้อนี้ เออพยาบาลมาแล้วพยาบาลมาแล้ว พยาบาลมาถามแม่แล้วจมหยัง คนสองตัวก็กินบ่เบิดดอกเนาะค่ะ บ้านชาวบ้านเดือดร้อนว่าซั่นคุณแม่ว่า มาค่ะมา
เอาหมู่บ้านก็คืออยู่นำกันนี่
อ๋อ
วัดตอนที่ ก็จะได้เอาปลาตัวมาปล่อย
เอา ยินเสียงพยาบาลบ่พี่น้อง
โอ้ยนี่เราเห็นไป เออเข้าเดียวนี่
ตื่นขึ้นมาข่อยเหลียวเบิ่งจักว่ามันหยังบัด
ก็บอกสร้างแล้วตอนที่อยู่น่ะตอนที่เทนั่นน่ะ
พยาบาลมาแล้วพยาบาลมาแล้ว
ก็ว่าให้สรุปลงไปจั่งซั่น
เออเออเออ
กับผมก็ยังพาลูกสาวพาคำลา
บัดนี้มันคือสโลปมาทางพี่ซั่น
ฮะ
มันคือสโลปมาทางพี่ซั่น
เอาก็อยู่ที่สร้างที่
สร้างแนวใดบัด
เอาก็บ่ฮู้จักแนวใดของสร้างแล้ว
โอ้
ก็เว้าไปแล้วแม่
มันสิแม่นสร้างอยู่ติแนวนี้
เออพยาบาลมาตรวจงานพี่น้อง
สร้างหยังซั่น
สร้างแนวนี้มันบ่แม่นแล้วคันสร้างนี่คันสมมุติว่าสร้างอีหลีเขาไม่ได้แก้ไขดอกอย่าง
อืม
ช่างเขาเถอะดิ
ช่างก็เถอะ
เขาทำแล้วเรียบร้อยเป๊ะเลยจ้ะ
โอ้
อันนี้มันสร้างอะไรไม่รู้
เอาผมกับตอนนั้นก็วัดกันอย่างนี้ก็ให้สโลปลงไปกันอากาศก็อยู่นำพอดีเมื่อวานก็พาลูกสาวไปซื้อของพอดีชั่วโมงกว่า โอ้ยเนาะ
ข่อยก็เสียความเสียมันเนาะสร้างเพิ่นก็สิเป๊ะเนาะ
เอาไปมาเห็นบ่หม่องอื่น นู่นเบิดหม่องอื่นปกติเบิดมาครั้ง
หม้องอื่นนอนเบิดพี่น้องมึงดู
เบิ่งดู
สาวน้อยเหรอ
มาโบงอยู่หน้าบ้านข่อยอย่างเดียวนี่แม่นี่แม่
เบิ่งดู
มันบ่แม่นเด้เนาะ
สาวน้อย
โอ้ย
สิให้ข่อยร้องเพลงว่าอีหยัง
คือเป็นแนวนี้
เออพยาบาลศูนย์เลยพี่น้องพยาบาลศูนย์แล้ว
ฮะ คือเป็นแนวนี้คือเป็นแนวนี้
พยาบาลศูนย์แล้วพยาบาลศูนย์แล้วพี่น้องเป็น
สร้างแนวใดสร้างแนวใด
นี่
ไงเป็นไง
เบิ่งดู
เจ้าต้องบอกเลยบอกเลย
พยาบาลศูนย์แล้ว
บอกให้แก้ไขให้ข่อยด่วนเลย
เด้อค่ะเด้อมาเฮาไปป่นปลาพยาบาลตายแล้ว
คันซั่นข่อยร้องเรียนเลย
เอามาป่นปลาพี่น้อง
เงินผู้ใด
พี่น้องมาป่นปลาเห็นบ่ค่ะเห็นปลาหน่อยบ่
ก็ดูเนี่ยหมู่บ้านก็สองมือก็มา
มาป่นปลาเด้อค่ะเด้อมาเด้อมาเด้อป่นปลาทูเฮา
เผลอตอนที่
ป่นปลาทูทูปลาป่นเฮา ป่นปลาทูพุ่นน่ะกล้องเบิ่งอยู่พุ่นก็ได้ตัว
คุ้มหน้าบ้านแม่ผู้ใหญ่บ้าน
มาเบิ่งเฮ็ดป่นปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พอแล้วคลิปนี้ก็สิได้พอแล้วล่ะค่ะเอาซ้ำนี้ก็เอาละเนาะ
รถแดงมากเป็น
คลิปนี้ก็เลย
หน้าบ้านเจ้าคน ทำละ เพราะว่าไปซื้อปลามาปล่อย
ลวกผักก่อนพี่น้อง
ซื้อปลามาปล่อยเลย
น้ำเดือดแล้วลวกกะหล่ำค่ะลวกกะหล่ำ
งามเลยแล้วเจอ
กะหล่ำลวกกะหล่ำให้ด้วยวันนี้นะ พูดนะคะ ล้างแล้วว่าขันนะ เออเป็นนำผู้ใหญ่บ้านมันยังพาให้แล้วเป็นนำผู้ใหญ่บ้านแล้วบ่ดูแลลูกบ้านว่าซั่น จวดลวกผัก ลวกผักให้กินกับป่นพี่น้อง ลวกผักให้กินกับป่น ผักบุ้งก็มีแล้วค่ะผักบุ้งก็ลวกแล้ว นี่ นี่นี่ แล้วโอ้ยบ่ได้นอกโต๊ะไปดีแต่เนาะ พี่น้อง
เอาไปซื้อเงินสร้างกันแล้ว
ชัยโยอุดมดี แม่นหยังน้อ
สร้างกูแล้วกูเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวรับไปฟังเด้อ ฮัลโหล จ้าเดี๋ยวนะคลิปเอากำลังถ่ายคลิปอยู่ฟังหน่อย
ตอนพาหนูไปซื้อของอยู่บ่
สวัสดี สวัสดีถ่ายคลิปอยู่นี่ว่าไง
ครับผมกำลังจะเดินทางพรุ่งนี้นั่นแหละ
ครับ พรุ่งนี้เดินทางโอ้
ให้เขาจองตั๋ว ให้เขาจองตั๋วให้แล้ว5,300
5,300เดินทางกี่โมงคะ
ประมาณ บ่าย 3:28 นาที
โอ้ 3:28 นาทีลุงตู่มาแล้วค่ะโอ้ผู้ใดระเบิงคลิปนี้คือสิฮู้เวลาลุงมาแท้ว่ะ <laughs> คือสิดวงดีแท้
ถึงไทยประมาณ 6 โมงกว่าๆแล้ว
โอ้ถึงเมืองไทย6 โมงกว่าแล้วนั่งรถมาเลยใช่ไหมคุณย่าบอกว่าให้ลงท่าพระคนจะได้ไปรับง่าย
อ่า
ให้ลงท่าพระค่ะไม่ต้องเข้าไปถึงขอนแก่นแกบอก
โอ้มันไปถึงนู่นมันจะไม่ ตี 3ตี 4เป็นมั้ง
เอาตี 3ตี 4ก็ให้เขาไปรับตี 3ตี 4สิ
อืม เยัง ยังไม่นั่นอยู่เลยไม่รู้ว่าจะกลับไปยังไงแท็กซี่ไปส่งไม่รู้จะไปทางไหนยังไงไปเองเลยไปโอ้ย
จ้าโอ้ไปถูกมาเป็นอยู่หรอกเจ้าเอ้ยมีเทียที่บอกอยู่ค่ะขึ้นสนามบินขึ้นเครื่อง
ถามทางเล่าพอดี
ดีใจไม่ได้กลับบ้านนะดีใจไหม
โอ้ย
ป้า
ฮะ
ดีใจไม่ได้กลับบ้านนะ
ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ
ฮะ ดีใจบ่ได้กลับบ้าน
ใจครับ
ดีใจครับได้กลับบ้านโอ้
นี่นี่สร้างเล่าพอดีครับ
โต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 
คิดถึง
พอดี
คิด
คิดถึงพี่น้องเมืองไทยคิดถึง FC สุขุมสุคนครับ
หมู่บ้านนี่ ตอนอยู่เนาะ
โอ
คิดถึงป้าหน่อยคิด้ถึง
ยคิดถึงป้าหน่อยคิดถึง FC คิดถึงคนทุกคนค่ะเป็นว่าพี่น้องฟังเอาเด้อ FC เฮาผู้ใดฟัง FC นี่ฟังเด้อค่ะลุงมามื้อพรุ่งนี้กี่โมงนะคุณ
หาน้ำนี่ล่ะให้ดีแก้ไข
พรุ่งนี้เวลา3:28
3:28 นาทีโอ้มาถึงเมืองไทย 5 โมงกว่าเหรอคะ
ขึ้นเครื่อง
แก้ไหม
6 โมงกว่า
6 โมงกว่าโอ้แล้วก็นั่งรถทัวร์มาเลยโอ้ FC ยังบอกอยู่เขาบอก
แม่ผู้
เวลาไลฟ์สดแต่ลุงโทรมาให้ได้ยินด้วยหน่อยเอ้าได้ยินทีนี้ใครอยากฟังก็ฟังเลยค่ะลุงมาพรุ่งนี
5 ปีก็แล้ว เอาอย่างสั่นแก้ไขไหม
้
เย
เด้อ
เอ้ อโอเคโอเคคุณ
ครับผมครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เอาโอเครับปากแล้ว
เป็นไงพี่น้อง
เรารับปากแล้ว
ฟังเลยเด้อค่ะเด้อลุงตู่ว่าเลยเด้อค่ะเด้อบัด สำหรับคลิปนี้ฝากไว้
สรุปแล้วเป็นน้ำห้อง
ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิป
เป็นน้ำพ่อ
เฮ้
นี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
เป็นน้ำพ่อสิกินบ่